คุณผู้ชมตามความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานกระดาษที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับจนถึงเช้านี้ยังควบคุมเพลิงไม่ได้แล้วก็คาดว่าอาจจะลุกลามไปถึงวันพรุ่งนี้เลย
ค่ะ
นะถึงที่จะควบคุมเพลิงได้แบบ 100% เนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นกองกระดาษนี่คือเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะครับเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้กระดาษบริเวณลานหน้าโรงงานกระดาษในพื้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงเข้าฉีดน้ำเพื่อควบคุมเพลิงคุณผู้ชมดูสิแล้วมันเป็นกองกระดาษที่วางทับถมกันนะ
ค่ะ
แล้วด้านล่างมันยังไงอ่ะใช่ไหมครับก็ต้องใช้รถแบ็คโฮมาช่วยด้วยกับภารกิจในครั้งนี้ชาวบ้านบอกว่าไฟลุกไหม้ตั้งแต่ช่วงบ่าย 2เมื่อวานนี้แล้วครับแล้วคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากอากาศที่ร้อนจัดและอากาศมีความแห้งครับ
เกิดจากอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนาะ
แล้วเหตุมันเกิดตั้งแต่ประมาณกี่โมงครับผม
เพราะประมาณบ่าย 2ค่ะ
อ๋อ
เกิดจากอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันร้อน
มันร้อนน่ะเหรอ
อืม มันเกิดจากอะไรนะครับ
มันเหมือนน่าจะอากาศมันร้อนนะเพราะมันเป็นกระดาษไง
อ๋อก็เลย
คือทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงงานแห่งนี้เนี่ยบอกว่าเห็นกลุ่มควันเกิดขึ้นบริเวณกองเศษกระดาษก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับเพราะว่าเพลิงไหม้แต่ชุดที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยไม่ได้นำถังดับเพลิงไปด้วยครับพอไม่ได้นำถังดับเพลิงไปด้วยก็ต้องเสียเวลานะกว่าจะเข้าไปดับเพลิงได้แล้วไฟมันลุกลามไปอย่างรวดเร็วแล้วครับแล้วตอนที่มีการเข้าดับเพลิงเนี่ยแรงน้ำก็ทันให้กระดาษที่ติดไฟอยู่ปลิวครับ
อืม
คุณผู้ชมนึกภาพดูตอนฉีดน้ำดับไฟอะนะฉีดน้ำดับไฟเสร็จปั๊บกระดาษก็ปลิว ไปถูกกระดาษกองอื่นๆเพลิงก็เลยลุกลามอย่างรวดเร็วครับ
กองแรกแค่กองเดียว
กองแรกที่มันลาม
อ๋อ
กองแรกกองเดียวแล้ว
แล้วก็ทีนี้ลมมันไปเลย
ทีนี้ ผมไป ตามไปอีกทีผมเอาถังดับเพลิงข้างหน้าป้อมเนี่ยเอาติดใส่หน้าตะแกรงรถไปว่าเราก็นึกว่าไฟมันน้อยๆเนาะว่าเอาถังดับเพลิงไอ้คนแรกเข้าไปเขาไม่ได้เอาอะไรไป
เรา
ครับ
เขาไปดูเหตุการณ์
มันช่วงเวลาประมาณกี่โมงครับ
ต้องเตรียมสำรองไว้เลย
2 โมงกว่า เราไปก็ฉีดทีนี้เอ้า มันยิ่งฉีดมัน น้ำมันแรงนะแรงดันปุ๊บ ไอ้กระดาษอ่ะมันก็ปลิวว่อนนะดิทีนี้มันก็ไปกองที่2กองที่3กองที่4ทีนี้ลุกหมดทุกกองเลย
แล้วตลอดทั้งคืนนะครับระดมรถดับเพลิงกว่า30คันครับนะตอนนี้เองอุปสรรคสำคัญก็คือว่ากระดาษที่ถูกกองไว้เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ค่ะ
ทำให้ยังไม่สามารถดับเพลิงที่ลุกไหม้ได้เช้านี้ยังดับไฟไม่ได้นะครับและมีข้อมูลนักข่าวส่งมาเมื่อตี 3ที่ผ่านมานะเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งรัดในการดับเพลิงครับคาดว่าอาจจะข้ามไปถึงนะวันนี้ทั้งวันด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะต้องมีการฉีดน้ำเลี้ยงไว้ตลอดเวลาด้วยเพราะไม่รู้ว่าคือด้านบนบางทีจะดับได้แต่ด้านล่างเนี่ย
ใช่ๆเจ้าหน้าที่เหมือนเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปเปิดกองกระดาษอะค่ะที่มันสุมๆอยู่เพื่อที่จะฉีดน้ำลงไปสกัดเพลิงที่มันยังแบบลุกกันอยู่ข้างล่างใต้กระดาษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มันยังระอุอยู่อ่ะ ลุกกันอยู่ด้านล่าง นะครับนะแต่เหตุการณ์ครั้งนี้เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ